สวัสดีครับคุยลุยเดี่ยววันนี้นะครับ เราอยู่กันที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านครับ โรงเรียนเปียงซ้อ นะครับ ขึ้นมาสูงมาก ได้รถคันนี้ครับ ของพี่ชายใจดีครับ พี่บรรเจิดฝารมีครับผู้อำนวยการกองแผนงานและงบประมาณของอบจน่านนะครับ ก็ กิจกรรมเด็กๆเยอะครับตอนนี้เด็กเยอะมากเราก็เอาของมาทำกิจกรรมกับเด็กๆท่ามกลางสายฝนพอสมควรนะครับ เราจะไปดูกันครับว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง นะครับ
ดอกไม้หากเจ้าบาน อีกไม่นานก็ร่วงโรย เมฆฝน ปลายโปรยหล่นตามพื้นแผ่นดิน กลีบรางที่บางเบา เนินนาเนาก็สูญสิ้น หล่นตามพื้นแผ่นดิน สิ้นความงดงาม มีใครกำหนดไว้ หรือว่าให้ดอกไม้ต้องบาน แต่งตามโลกชั่วกาล เจ้าเบ่งบานเพื่อใคร ดอกไม้หากไม่บาน อีกไม่นานก็สูญไป
ไม่มีนะครับ การเป็นหนุ่มเป็นการเป็นหนุ่มไม่บอกล่ว่งหน้า
จะอยู ไปเพื่อใคร
เหมือนกัน ผู้หญิง
หากดอกไม้ไม่เบ่งบาน
เวลาจะเป็นสาว จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแบบหนึ่ง มีประจำเดือน ประจำเดือนนี่มาเป็นเวลาเวลาไหม ครั้งแรกของผู้หญิงมาเป็นเวลาไหม ที่ เรียกว่าโรงงานผลิต โรงงานผลิตอสุจิ ภาษามันมันมีภาษาทางการแพทย์ เวลาผู้ชาย
ดอกไม้หากเจ้าบาน อีกไม่นานก็ร่วงโรย เมฆฝน ปลายโปรยหล่นตามพื้นแผ่นดิน กลีบรางที่บางเบา เนินนาเนาก็สูญสิ้น หล่น แต้มพื้นแผ่นดิน สิ้นความงดงาม มีใครกำหนดไว้ หรือว่าให้ดอกไม้ต้องบาน แต่งตามโลกชั่วกาล เจ้าเบ่งบานเพื่อใคร ดอกไม้หากไม่บาน อีกไม่นานก็สูญไป
อสุจิรู้ยังไงเขามาว่ามันมีแล้ว
จะ อยู่ไปเพื่อใคร
รู้ยังไงว่ามีอสุจิแล้ว
หากดอกไม้ไม่เบ่งบาน
ฝันเปียกโอ้โหถูกต้องปรบมือครับปรบมือ เราให้ของรางวัลมารับของรางวัล ในเมื่อพูดถึงอวัยวะเพศชาย แล้วบอกมีฝันเปียกเราก็ต้องให้ของรางวัลที่บ่งบอก นะครับ นะครับพอไหม พอนะโอเค
พวกเรามันนักเรียนเห็นว่าทำไมพี่ๆเขาจึงแยก เราขึ้นมาถึง มาให้น้องๆเขาอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราอยู่ใกล้ ใกล้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติด ไม่ว่าเรื่องของร่างกายของตัวเราเอง นะครับปกติ
เสร็จภารกิจนะครับโอ้โหสุดยอดครับเด็กๆที่นี่เรียนรู้อย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็ ขึ้นลงกันลำบากนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องลงลงไปทางเดิมอีกนะครับ เราทิ้งชุดเทศกาล เรื่องเพศชายหญิงเอาไว้ให้ที่นี่ได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าเด็กขึ้นลงค่อนข้างลำบากถ้าเกิดมีชุดเทศกาลดีๆเอามาไว้ก็เอาไว้ที่นี่กันนะครับแล้วก็ ตั้งใจว่า น่าจะได้กลับไปอีกนะครับสำหรับโรงเรียนเปียงซ้อ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่านครับคุยดูเดี่ยววันนี้ ลุยกันเต็มที่ครับ เปื้อนกันสนุกสนานกันกับทุกๆคนนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ